โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับไลฟ์สดวิเคราะห์ปัจจัยข่าวนะครับ แล้วก็ปัจจัยกราฟเทคนิคนะครับ ทิศทางราคาทองคำบิตคอยน์นะครับ สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีรวมทั้งนะครับดัชนี Dollar Index นะครับ ในวันนี้นะครับ ช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับราคาทองคำนะฮะก็ปรับตัวลงมาในกรอบนะครับบริเวณแนว swing up ของกราฟ Time Frame Day แล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับนายเจอโรมพาเวลนะครับประธานเฟดนะครับก็มีการแถลงนะครับถึงจุดยืนนะครับเรื่องของการวางแผนนะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตามมาตรการผ่อนคลายนะครับเชิงปริมาณนะครับเรื่องของการทำดำเนินการนะครับมาตรการ Tapering คิว อี นะครับก่อนหน้านี้แล้วก็มีการวางแผนปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตามคาดการณ์นะครับก็เป็นไปตามการคาดการณ์นะครับอย่างที่ทุกคนคิด <laughs> นะครับเมื่อคืนลุงโอ้โหนะครับใช้คำว่า ลุงเจอโรมพาเวลนะครับย้ำมากนะครับย้ำเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการนะครับดำเนินมาตรการนะครับทางการเงินนะครับซึ่งต่อไปก็จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับตามการคาดการณ์ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับและแน่นอนครับจะมีการวางแผนนะครับทางด้านนโยบายการเงินอย่างแข็งแกร่งต่อไปนะครับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนในการเทรดตอนนี้โอ้โหแน่ชัดแล้วนะครับทองคำอาจจะมีช่วง rebound สั้นๆนะครับแล้วก็ทิ้งตัว นะครับเร็วๆนี้ต้องติดตามแล้วก็ระมัดระวังเลยสำหรับคนที่จะ buy ทองคำระยะยาวเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแน่นอนนะครับทีนี้มาดูกันในส่วนของตัวปัจจัยข่าวในวันนี้นะครับเบื้องต้นเราจะเช็คนะครับในส่วนของตัวตารางปฏิทินข่าวกันก่อนนะครับสวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ นะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับก็จะเช็คตารางปฏิทินข่าวกันก่อนนะครับตารางปฏิทินข่าวนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อกราฟในวันนี้นะครับก็จะมี นะครับตัวเลขการประกาศยอดคำสั่งซื้อนะครับสินค้าคงทนนะครับเดือนต่อเดือนช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อดอลลาร์ index นะครับแล้วก็จะมีดัชนี จี ดี พี ต่อไตรมาสนะครับนะยอดขายบ้านที่เราปิดการขายและจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับโอ้โหข่าวค่อนข้างเยอะนะครับในสัปดาห์นี้ผ่านข่าวเฟดไปแล้วยังมีข่าวประกาศตัวเลขสำคัญสำคัญอีกมากมายเลยนะครับในเมื่อคืนใครปิดกำไรไปแล้วบ้างครับ อ่าใครปิดกำไรไปบ้างยกมือหน่อยครับกดบวกหนึ่งให้หน่อยพิมพ์คำว่าปิดกำไรนะครับผมใครปิดกำไรบ้างนะครับกดบวกหนึ่งพิมพ์คำว่าปิดกำไรให้ผมหน่อยนะครับนะวันนี้เราก็จะปิดกำไรอีกเหมือนเดิมครับนะฮะเราจะวิเคราะห์กราฟแล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยข่าวไปด้วยกันนะครับนะฮะโดยผมจะพาทุกคนวิเคราะห์นะครับ ปัจจัยข่าวในวันนี้หลักๆนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามเหมือนเดิมครับจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับดัชนีราคา จี ดี พี ไตรมาสต่อไตรมาสส่วนข้อมูลข่าวนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหมาแล้วนะครับนะเฟดส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้านะครับธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็ประกาศตามข้อมูลการคาดการณ์นะครับว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเหมาะสมในเร็วๆนี้เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็ตลาดแรงงานยังคงแข็งแกร่งนะครับอย่างไรก็ตามในการแถลงข่าวนะครับนายเจอโรมพาเวล นะครับไม่ได้ปฏิเสธการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมทุกครั้งนะครับโดยชี้เห็นว่าธนาคารกลางยังมีที่ว่างมากมายนะครับที่จะปรับเปลี่ยนก่อนที่จะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจหมายความว่านะครับ นายเจอโรมพาเวลนะครับเขาบอกว่าหนึ่งนะฮะเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าผมจะบอกคุณ หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่ผมนะครับแต่ว่าผมจะทำแน่นอนนะครับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับและแน่นอนครับการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับจะมีขึ้นทั้งหมดนะครับสามครั้งนะครับสามปีหลักๆนะครับก็คือปีนี้ปีหน้าและปีถัดไปนะครับโดยในปีนี้เนี่ยวางแผนที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงสี่ครั้งนะครับตามแผนนะครับนะโดยแน่นอนนะฮะจะปรับขึ้นช้าหรือเร็วนะครับหรือว่าจะติดต่อกันในแต่ละเดือนเนี่ยก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงนะครับ พี่ตู่จิรศักดิ์บอกว่าปิดกำไรนะครับเพื่อนๆท่านไหนปิดกำไรบ้างพิมพ์มาหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้เราปิดกำไรกันนะฮะโอ้โหปรับตัวร่วงลงอย่างรุนแรงเลยนะครับส่วนสถานะค่าเงินในตอนนี้นะครับสกุลเงินที่ปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดก็จะเป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลียแล้วก็แข็งค่าครับก็จะเป็นดอลลาร์นั่นเองนะครับนะก็เป็นไปตามแผนครับดอลลาร์แข็งค่าครับนะฮะแล้วมีโอกาสที่จะแข็งค่าต่อเนื่องในสามปี นะครับนะสามปีนะไม่ใช่ระยะสั้น <laughs> ผมมองระยะยาวนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเฟดมาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตามนะครับทองคำอาจจะปรับตัวร่วงลงระยะยาว เพราะนั้นถ้าใครอยากจะเทรดระยะยาวครับก็สะสมไม้ sell ทองแล้วก็ run ยาวได้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัวปัจจัยข่าวเนี่ยมาในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ทีนี้ในส่วนของตัวปัจจัยทางด้านของกราฟเทคนิคครับหนึ่งก็คือดัชนี Dollar Index เราจะไปดูกันก่อนนะครับ Dollar Index ตอนนี้นะครับปรับตัวขึ้นมาถึงบริเวณแนวต้านแล้วนะครับนะ เบื้องต้นนะครับปรับตัวขึ้นมาบริเวณแนวต้านครับ เก้าสิบหกจุดเจ็ด นะครับถึง เก้าสิบเจ็ด นะในส่วนของตัวดัชนี Dollar Index ครับแต่ว่าโมเมนตัมหลักแนวโน้มหลักก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับนะหลังจาก breakout แนวต้านที่ เก้าสิบหกจุดสี่ ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับในฝั่งของตัว Dollar Index เองนะครับปรับตัวขึ้นแนวต้านอาจจะมีจังหวะของการย่อตัวเล็กน้อยนะครับส่งผลให้ทิศทางทองคำอาจจะเด้ง buy ในช่วงสั้นๆได้นะครับเพราะว่าแน่นอนครับตามจังหวะหลังจาก breakout แล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการ pullback เข้ามานะครับตามตามเทคนิคนะครับนะเพราะฉะนั้นดอลลาร์อาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่ายังไม่มีราคา low ด้วย ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรโอ้โหอันนี้ยิ่งชัดเจนเลยนะครับนะเรื่องรูปแบบ price action buy นะครับมีลักษณะของรูปแบบ กราฟ buy ค่อนข้างชัดเจนแข็งแรงนะครับนะสำหรับพันธบัตรนะครับในกรอบ time frame day นะครับแต่ตอนนี้ย่อตัวลงมาหน่อยนะครับนะมีรูปแบบของ bullish engulfing นะครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มี doji ตรงกลางเล็กๆนะครับรวมทั้งนะมี Dragonfly Doji ด้วยนะครับบริเวณนี้นะครับลักษณะของการเป็น bullish นะครับ เอ่อ bullish price action เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรครับและแน่นอนครับพันธบัตรยังฟอร์มตัวเป็นรูปแบบ นะครับ Head and Shoulder Pattern ด้วยนะครับในกรอบ Time Frame Day โอ้โหชัดเจนมากอันนี้นะครับหมายความว่าในฝั่งของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในระยะยาวนะครับนะถ้าหากว่าเรามองในรูปแบบ Pattern นะครับเห็นไหมครับรูปแบบ Head and Shoulder Pattern นะครับในฝั่งของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีนะครับซึ่งแน่นอนฮะหากพันธบัตรให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนะครับนะมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นนักลงทุนมักจะเทขายทองคำและซื้อพันธบัตรอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับสำหรับทองคำและก็พันธบัตรนะครับ ทีนี้กลับมาที่นะครับทองคำคำถามคือทองจะลงหรือยังครับโค้ชวันนี้นะครับถ้าเบรกได้ลงแน่นอนครับแต่ว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงนะครับกลางวันฮะในช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะมีจังหวะของการเด้ง pullback ครับนะฮะทำไมถึงเด้ง pullback ครับหนึ่งก็คือกราฟทองคำตอนนี้นะครับ ปรับตัวลงมาถึงบริเวณแนว trend line นะครับนะชนแนว trend line ขาลงครับและตอนนี้ครับปรับตัวลงมาชนบริเวณแนวกรอบอ่ากรอบ trend line ขาขึ้นใน time frame day นะครับนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีจังหวะของการยกตัวระหว่างวันครับนะยกตัวระหว่างวันทำอะไรล่ะก็ยกตัวนะครับ pull back ครับทดสอบบริเวณแนวที่เขา break out ลงมาครับเมื่อคืนนี้นะฮะสำหรับราคาทองคำวันนี้นะครับกราฟ day นะครับก็ ปรับตัวลงมาถึงบริเวณแนว trend line up นะครับนะแนว trend line up นะครับตอนนี้ก็ทดสอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะครับเราก็วางแผนส่วนตัวนะครับวางแผน buy ระยะสั้นนะครับ buy ระยะสั้นแล้วรอ sell ในช่วงเย็นนะครับนะตามแนวโน้มหลักครับ นะในช่วงกลางวันเนี่ยเราจะวางแผน buy ก่อนนะครับซึ่งถ้าหากว่าไปดูในกรอบ นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงหรือ เอช หนึ่ง เนี่ยกราฟราคาเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยหนึ่งชั่วโมงราคาทองคำนะครับปรับตัวมาถึงบริเวณแนวรับนะสังเกตนะแนวนี้เป็นแนวรับที่ค่อนข้าง อ่าค่อนข้างแข็งแรงครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับเห็นไหมฮะ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงเพราะฉะนั้นตอนนี้เราวางแผน buy เก็งกำไรระยะสั้นนะครับนะวางแผน buy เก็งกำไรระยะสั้นแนว take กำไรเรานะครับจะอยู่ที่บริเวณแนว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ นะซึ่งเป็นแนว pullback และเป็นแนวต้านนะครับนะถ้ากราฟราคา pullback ขึ้นมาได้ทำไงฮะก็กด sell ครับแนวที่เราจะ sell นะครับจะเป็นแนวนี้ นะครับแนว หนึ่งแปดสองแปด หนึ่งแปดสองเจ็ด หนึ่งแปดสองห้า ในวันนี้ key level ในการ sell นะครับจะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ อ่าวางแผน sell นะครับ ในช่วงกลางวันจะวางแผน buy ก่อน แต่ว่าผมใช้คำนี้ถ้าหากว่าราคาทองคำนะครับ break low ลงได้ เราจะ sell ตามทันทีนะครับอันนี้คือแผนนะฮะ นะครับทองคำถ้า break low ลงได้นะครับเราจะ sell ตามทันที break low ตรงไหน break low บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด นะครับนะนะหมายความว่าเราอาจจะวาง sell stop หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด นะครับนะอาจจะวาง sell stop ไว้นะครับกันเหนียวอ่าอาจจะมีไม้กันเหนียวนิดนึงนะครับแถวๆหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง กันไว้เผื่อเขาแบบ พัวลงมาเลยอย่างเงี้ยนะฮะก็ sell ตามครับนะ sell ตามแล้ว take กำไรแถวไหนก็หนึ่งเจ็ดแปดห้าเลยครับนะถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะฮะ take กำไรที่หนึ่งเจ็ดแปดห้าเลยถ้าหลุดนะแต่ถ้าไม่หลุดครับเทรดตามจังหวะของการ pull back ก่อนอันนี้คือแผนครับแผนที่หนึ่ง buy ระยะสั้นแล้วรอ sell แถวๆหนึ่งแปดสองแปด หนึ่งแปดสองเจ็ดแผนที่สองนะครับถ้ากราฟหลุดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง sell ตามลงมาอันนี้คือแผนในการเทรดเพราะฉะนั้นเราจะต้องวางแผนสองแผนอย่างน้อยๆนะครับในการเทรดทุกครั้งนะครับถ้าหากว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเราจะต้องมีแผนสองรองรับเสมอนะครับในการเทรดนะครับสำหรับราคาทองคำตอนนี้ก็ยังคง sideway นะครับบวกกับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีแรงขายมากเกินไปแน่นอนครับเมื่อมันมีแรงขายมากเกินไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีช่วงที่เขายกตัวในช่วงสั้นๆนะนะครับในการเทรดทุกคนจำไว้เลยนะครับถ้าหากว่ามันเมื่อไหร่ก็ตามมีแรงขายมากเกินไปหรือมีแรงซื้อมากเกินไปเนี่ยมักจะมีแรงนะครับยกตัวในช่วงสั้นๆให้เราเสมอเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบกระโดดเข้าไปนะครับอย่างเช่นเราอาจจะดูกราฟทองคำตอนนี้เนี่ยนะครับ หลายคนเทรดกับผมมานานนะจะเข้าใจนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอลักษณะของกราฟที่มีแรงนะครับอย่างเช่นมีแรงขายมากเกินไปอย่างเงี้ย นะครับ เอส ซี โอ มีแรงขายมากเกินไปก็มักจะมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงสั้นๆเสมอนะครับผมใช้คำว่ามักจะมีแรงซื้อเข้ามาในช่วงสั้นๆเสมออ่านะครับเห็นไหม นี่นะครับบวกกับกราฟราคานะครับตอนนี้ปรับตัวลงมาที่บริเวณแนวรับแล้วเห็นไหมอันนี้คือกราฟราคาทองคำนะครับลงมาที่แนวรับครับหนึ่งแปดหนึ่งสี่ หนึ่งแปดหนึ่งห้าแถวๆเนี้ยนะครับเห็นไหมผมพาทุกคนเข้า buy ตอนนี้นะครับมีเหตุผลในการเข้าซื้อขายทุกๆ ครั้งนะครับเพราะนั้นเราจะไม่เข้ามั่วๆนะครับเพราะนั้นเราจะต้องดูปัจจัยข่าวปัจจัยกราฟเทคนิคข่าวลงแน่ๆครับทองคำลงแน่ๆแต่ว่าถ้าเป็นมุมมองทางด้านของกราฟเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับ technical trade แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีแรงในช่วงจังหวะของการ pull back เสมอนะครับเพราะฉะนั้นวางเป็น สอง แผนครับถ้าเบรกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งได้ follow sell นะครับและ take กำไรที่แนว หนึ่งเจ็ดแปดห้า หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด แต่ถ้าไม่เบรกมีจังหวะยกตัวก่อนเด้งลงนะครับนะเราเรียกว่าช่วงของการคายออกมาขายของนั่นเองนะครับแล้วก็รอเข้าซื้อรอเข้า short บริเวณด้านบนครับแนว หนึ่งแปดสองแปด หนึ่งแปดสองเจ็ด take กำไรที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้า นี่คือ key level หลักหรือว่าเป้าหมายหลักของเรานะครับบริเวณแนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ครับแนว หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับอันนี้คือแนวกำไรของเราเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยนะครับ trade setup หรือว่าแผนในการเทรดจะเน้นไปที่แนวโน้มหลักก็คือ follow sell ส่วนแนวโน้มรองคือ short buy ระยะสั้นนะครับ เดี๋ยวหลายคนไม่เข้าใจ เอ๊ะทำไมโค้ชถึง buy มั่วหรือเปล่านะครับหนึ่งคือกราฟยังติดแนว trend line up เห็นไหมครับนะแล้วก็เราวางแผนเทรดสองแผนเสมอนะครับนะทุกๆ ครั้งในการเทรดนี่คือ trade setup ของเรานะครับผมจะวาง trade setup แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางไม้กันนะครับหนึ่งครับ สำหรับเพื่อนๆที่เทรดนะครับอันนี้ผมพิมพ์ให้ทาง Telegram แล้วกันเนาะนะครับพิมพ์ลงใน Live มันก็ยังไงอยู่ <laughs> อันตรายนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าผมบอกจุดเข้าอีกนะครับอ่ะโอเค นะครับก็ตอนนี้ในมุมมองของราคาทองคำนะครับเน้น buy เก็งกำไรระยะสั้นนะครับในกรอบหลังราคาปรับตัวลงมาชนบริเวณแนวรับนะครับสองครับแนว sell zone นะครับแนว sell zone จะอยู่ที่โซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปดดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็ take กำไรหลักนะครับเป้าหมายหลักในวันนี้น่าจะลงมาได้นะครับนะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดห้า หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ใครจะเทรดนะครับควร follow ตามแนวโน้มหลักนะครับไม้ buy ผมจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าเราจะเทรดหน้า buy ใช่ไหมครับหน้า buy ควรเป็น lot size ที่เล็กลงหน่อยนะครับส่วนหน้า sell เรา sell ตามแนวโน้มหลัก อันนี้ก็จะเป็น lot size ที่ปกติหรือว่า lot size ขยับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสวนเทรนเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ lot size ที่มันเล็กลงในทุกๆ ครั้งที่เราเทรดนะครับนะ อันนี้คือแผนของเรานะครับในทุกๆ ครั้งที่เราเทรดถ้าเราจะเทรดสวนเทรนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทองคำหรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณเทรดสวนเทรนเมื่อไหร่นะครับ lot size หรือขนาดออเดอร์ที่เราจะสวนเทรนควรเป็นออเดอร์ที่เล็กๆนะครับนะทีนี้ target หลักผมตั้งไว้ก่อนนะครับ target หรือเป้าหมาย นะครับเป้าหมายทองคำนะครับวันนี้ นะเป้าหมายทองคำวันนี้นะครับ แนะนำว่าเวลาเราเทรดนะครับเราจะต้องทยอยเข้านะไม่ใช่แบบคุณกดหลอดปึ้งทีเดียวอย่างเงี้ยนะครับนะเน้นทยอยเข้านะครับอย่ากดไม้ใหญ่ทีเดียวนะครับเน้นทยอยเข้าทยอยเข้าแบบนั้นดีกว่านะครับ อ่าทยอยเข้าแบบนั้นจะทำให้เราเนี่ยนะครับมีออเดอร์หรือว่ามีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมี position ในการเข้าซื้อขายได้ดีมากขึ้นบางทีเรากดหนึ่งหลอดไปเลยเนี่ยกราฟสวิงขึ้นมาเราไม่มีจังหวะเข้าอีกนะครับเพราะว่าเราออกไปเต็มมือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการเทรดในการซื้อขายเนี่ยนะครับก็จะต้องวางแผนให้ดีในทุกๆ ครั้งนะครับอย่างเช่นทองคำตอนนี้ลงมามากแล้วก็ระวังช่วงของการ pullback ให้ดีนะครับเกิดขึ้นแน่นอนครับช่วงของการ pullback แต่ว่า นะครับจะเด้งมากเด้งน้อยอันนี้ก็ต้องไปดูตามปัจจัยข่าวแล้วก็ ต้องไปดูตามแรงของกราฟทองคำถ้าหลุดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งได้โอ้โหร่วงยาวแน่นอนนะครับนะ ร่วงยาวแน่นอนครับเป้าต่อไปหนึ่งแปดเอ่อหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เลยนะถ้าหลุดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะครับหลุดหนึ่งเจ็ดแปดห้าเนี่ยนะครับเป้าต่อไปนะฮะ แนวหลักระยะกลางทองคำนะครับจะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับแนวหลักนะ ถ้าหลุดผมใช้คำว่าถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดแนวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ลงมาได้นะครับทองอาจจะปรับตัวลงมาต่อเนื่องแต่ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างไกลนะฮะก็เอาเป็นว่าเราจะเทรดตามกรอบก่อนนะถ้าไม่หลุดก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แผนในการเทรดของเราก็จะเน้นไปที่การเข้า buy เก็งกำไรระยะสั้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้ากราฟเบรกหลุด นะครับหมายความว่าถ้าหลุดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งอ่า take กำไรก่อนเป้าแรกหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับเรา sell ลงมาที่หนึ่งแปดสองแปดแล้ว take กำไรหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเป้าต่อมาครับเรา sell ตาม take กำไรตามกรอบตามกรอบลงมาเรื่อยๆนะครับไม่ใช่กด sell ทีเดียวแล้ววางยาวอย่างนี้นะครับก็อาจจะ take ตามกรอบเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันลงมากรอบหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับแล้วมันจะหลุดไหมหรือว่าลงมาหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แล้วปรับฐานยก low ขึ้นต่ออันนี้ก็ต้อง buy ตามนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูในแต่ละกรอบแต่ละกรอบนะครับแล้วก็เทรดตามกรอบไปเรื่อยๆนะครับในการเทรดในตลาด forex ครับไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นจังหวะ take กำไรนะครับหรือว่าบวกกำไรทุกๆ ครั้งเพื่อนๆจะต้องเลื่อน เอส แอล กันทุนหรือว่า เลื่อน trailing stop นะครับล็อกกำไรแล้วก็แบ่งปิดกำไรครึ่งหนึ่งทุกๆ ครั้งนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนครับบางทีบวกบวกอยู่อาจจะขาดกลับมาขาดทุนได้เพราะฉะนั้นวางแผนในการเทรดกันให้ดีสำหรับวันนี้อัปเดตปัจจัยข่าวนะครับกับผมโค้ชเจคุณเจนแฟนทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนเจอกันเย็นนี้ครับสวัสดีครับ